เป็นแบบไหนอ่ะ
ฮะ
เป็นแบบไหนอ่ะ
มีละคร
ฟ้าสีฟ้า
แม่มังคุดปะ
ฮะ
มังคุด
สีฟ้าเหรอแม่
เอาปะ
ลูกกินเถอะเดี๋ยวลูกกินไม่อิ่ม
โอ้
เอา
เอาเลยกินด้วยกันแบ่งกัน
ตอบว่า
ส้ม
ทุกเช้าก่อนนอน แล้วเปิดมากูก็ต้องเข้าไปเปิด
เปิดกระเป๋า กระเป๋านี้น่าจะยัดยัดยัดแล้วเนี่ย
แล้วก็กดกดปิดไม่มี
ดูหลายช่องใช่ไหม
ดูนะ
อืม
คนไหนที่ชอบดื้อกับพ่อกับแม่เนี่ย
งั้นขนมปังไส้
มือจะเป็นอย่างนี้
กินปังได้
มือกับเท้าอ่ะจะเป็นอย่างนี้
นี่ค่ะพี่สาว
ไอ้ดื้อกับพ่อกับแม่ นี่ ชอบดื้อ มือ
ดู
เอาใบลาน
หนูเดินไปพี่สาว
อยู่อเมริกาแต่อยู่คอแข็งแตกวะค่าลูกเนี่ย
เชฟบะ ผมยุ่งนะ
หนูออกไปเดินดีกว่า
จริงอ่ะ
จะไปเดินไหนมันเย็นจะตายเนี่ย
ไปข้างบ้านเลยอยู่รัฐ
เนี่ย
มันเย็นหัว
รัฐ
กี่โมง
พี่ซันทำไมของฉันมันค้างวะ
ไม่รู้อ่ะ
ต้องคานอันเนี้ยทำไม
บอกไม่เป็นด้วย
อ่านแบบ
ค้างเหรอ
ไม่เป็นด้วย
อ่านแบบ
อีกนิดต้องหยดให้
ค้างเหรอ
เฮ้ยไม่เอาอันนั้น
ว้าย
เดี๋ยวแยกก่อน
ร้อนมาก
49 40
ค้างเหรอ everyone ตอบพี่ฟ้าหน่อย
โล
ก็ต้องหมดอ่ะ
ไหน
เดินมาหน้าแล้วก็เพิ่มตอน4 โมงเย็นทีเดียว
ไม่ค้าง
วันที่ วันที่ไหน
น้องโปไม่โป
รู้เดือน
แล้ว
ดับบี้เขาโชว์แบบโมโจะอยู่แล้วปะ ดับบี้ในเรื่องก็โชว์โมโจะอยู่แล้ว เซ็ตผมกันปล่อยผมลงมา
โอ้โห โอ้โหเลย
โอ้เลย
ดูหน้าแรกโอ้โหเลย ไหนวะ
นี่อยู่ในกองแล้วเข้าซีนนะฮะ
พวกเป็นแฟนกันเหรอ
กองรัก
ไม่กลัวเลย
Love Bully นะคะรักให้ร้าย
อ้าวไม่ได้แล้วนะ อยู่ไม่ต้องไม่น่าจะได้ยินนะ
ของ
บางทีเราก็ไม่รู้
Club Friday 4 ตอน
ไม่ได้ตูนไม่ได้ บางทีเราก็ไม่รู้แล้วนะ
เราเอาหอยมากิน
บางทีที่พี่ต้องบอกว่าเหมือนตัวอย่าง
เป็นพี่ไหม
ยา
เออกูเพิ่งเจอกูเพิ่งเจอ กูเพิ่งเจอคืออะไรนะ เจอ
มังคุดค่ะ everyone
อ๋อ
ว่าอะไรวะ โลหะโลหะอะไรวะ20,000 บาทโลละ มันเดือนหาเลยโลละ20,000ไม่
หิวอ่ะ
เ
ไปไหนแล้ววะ
A C
แป๊บนึงนะ พี่ซัน
A 4
ไปไหนวะ อ้าว พี่ฟ้ามีข่าวจะบอกนะคะ คือสำหรับใครที่อยากจะเอา food support มาให้นะคะ ก็สามารถเอา food support มาให้ได้เลยนะ เขาจะมี location อยู่ ซึ่ง location ขอได้ที่บ้านหลักพี่ฟ้านะคะ เขาจะมีแจ้งอยู่ว่า
ที่ขายพารากอน
มาที่ไหนอะไรยังไงนะฮะ
พารากอนไอพีชอบซื้อยี่ห้อนี้
อุ๊ยลืมไปว่าถ้าพี่ฟ้านั่งตรงเนี้ยจะไม่มีสัญญาณ
พี
ใกล้แล้วเหรอ
พารากอน
ใกล้แล้วเหรอ
ซื้อไม่เอากิน
ไม่น่าใช่ละ
อะไรนะ พารากอน
พี่ซันวิ่งไปไหนอ่ะ
แสบมัน
นะบอกว่า ไปที่นู่นต้องซื้ออีนะพูดอย่างนี้ตลอด
โอ้ my god
ที่พารากอน
นี่คือ breakdown
มันอยู่ใกล้หรอ
ของวันนี้หรือไม่ อย่าลืมนะทุกคนใครอยากเอา food support มาให้นะคะ ทางกองเอามาได้เลย
ก็เคยกินพี่ก็สั่ง
พี่ฟ้าปิดเสื้อไม่ปิดค่ะ อยากปิดก็มาปิดดิ
รอ
อยากปิดก็มาปิดให้สิ
เบรกดาวน์แล้วไม่อยากกินอะไร
ไม่ใช่
มุมบาร์ หนึ่งนะหนึ่ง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 หมดเลย หนึ่งหมดเลย
ชากุหลาบลิ้นจี่น้ำผึ้งงา
แป๊บนึงนะ ทุกคนจะเวียนหัวแป๊บหนึ่ง หาบทไม่เจอ
อันแต่มันแค่รูปร่างเนาะ
จะนั่งท่องบทไปด้วยคุยไปด้วยแป๊บนึงนะ
อันนี้ original อ่ะแม่ลองกินอันนี้
เอ้า
อันนี้ sour cream เอาแม่กินอันนี้
ใส่ผวา
อันนี้ sour cream
ตายห่า ใช่กุหลาบนะคะ บางกอกคณิกาคือวันที่อยู่ไหนวะ8ที่9พฤษภาคมนี้นะคะ นับถอยหลังอีกแค่9วัน
ใจแล้วสามกองร้อย
มีบทปะจ๊ะ
สามกองร้อยจริงๆอีมานี
ตอน1 จ้ะ เอ๊ะน่ารักที่สุด ขอยิ้มหน่อยนะคะ พี่คุณเหมือนพี่เจอเราใน TikTok ปะ
ใช่
นั่นแหละใช่ปะ
นานมากแบบนานมากๆแล้วแต่ตอนนี้ยัง
เพื่อนเด็กที่ไทย
เออ
เห็นยังเคยเห็นอยู่นะเพราะรู้สึกว่ามันผมโดนกีดกั้นนาน
อ๋อ นึกว่าแบบมันไม่ได้ขึ้นฟีดไปเลย ก็คุ้นๆอยู่ว่าใช่หรือเปล่าน่าจะใช่
มันคล้ายกันอันนี้ original
นี่คือในเรื่องนี่คือเล่นเป็น
อันนี้มันจะเป็นออกแนวมันฝรั่งมันจะแผ่นบางบางบางเบา
ตุลคือใครนะ อ๋อโอเค ทุกคนคุยกับด็อบบี้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ฟ้าขอ วง
อันนี้จะเบาๆ
ฟึบ แป๊บหนึ่ง
เมื่อเดียวคนมอง
ใช่ไหม แต่นะแม่หนูชอบอันนี้
5 6 7
เอาไหมเข้าหรอไปให้เขาก่อน
ค่ะ
ซับนี้
ไปเลย
เอาแล้วที่ใครเอามาให้อ่ะ
เอาเวลาไหนเล่น TikTok
โอ้ยรำคาญว่ะ
คุณหมด คุณแม้กระทั่งไม่ที่ไม่ใช่น้องๆนางงาม
ความวายเกิดขึ้น
ขอโทษค่ะ
ถ้าดอบบี้ตอบไม่ตอบหรอกเอาตอบสิ
เอาไปวงมาไปมีกล่อง
Say hi ทุกคน friendly เร็วๆ friendly
ไม่เอาไม่เอา
25 26 29โอเค
อันนี้ของพี่แน่เลย ไม่มีน้ำแข็งอ๋อ สี่แก้วก็พอ อีกอันหนึ่งอะไร ชามะนาวว่านี่ชามะนาว อันนี้
วันนี้บทไม่ได้โหดเลย บทเบามาก
ชากุหลาบพี่ชากุหลาบพี่
แน่นมาก
กุหลาบ
เปิด
สีขาวไป
ตั้งแต่
เล่นได้ไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าจำได้คือจบ คือพอเราจำได้อะ พอถึงเวลาเล่นคลิปอะมันจะได้มันเองพอเวลาเราพูดคล่อง พูดออกเสียงอะไรบ้าง
พูดให้มันเป็น เราไม่
อย่ายงอย่ายง
No sound. Why? Why no sound? Wait a minute, please.
พูดชัดอย่างเดียวจำได้พูดชัดเดี๋ยวแอคมาแต่ว่าเราต้อง
Please. ขอแป๊บเดียว Why?
เราต้องรู้ความรู้สึกเรา
เขาเพิ่มสองซีนวันนี้คือซีนอะไรคะ
ใช่ค่ะแต่ไม่มีพี่ฟ้าเป็นของพี่ชาลอตหนึ่งและของพี่ซีเจหนึ่ง
เอาไปนะขนม
ขนมอะไรจ๊ะ เอา
ปังอร่อยมาก
โยนมาเลยก็ได้พี่โยนมาเลยโยนมาเลยไม่ต้องเดินไม่ต้องเดินไม่ต้องเดิน
ค่ะ
โอ้โหสไตลิสต์กองนี้ก็ไม่ธรรมดานะเขาใส่ซีลงซีลีนเนาะ
หนูเป็นคนรวยมาก
อ๋อโอเค คือแกล้งๆมาทำงานใช่ไหมขอบคุณค่ะ
เอาสังคมคนนั้นก็รวยมากเหมือนกัน
คนไหน
เนี่ย
ทำงานเอาสังคมเหรอ
แต่พี่ทำงานเอาตังค์นะคะ
ไม่เอาตังค์ด้วยค่ะ พี่ฟ้าสวยมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้อร่อยอีกอันนึงจะบอกคือนี่กินเมื่อวานของเขาเกือบหมดห่อ
ร่วง
ก็เลยสั่งมาอีก
อร่อย
ชิมอันนี้ด้วยคนละครึ่งก็ได้ อยากกินหมดอันนั้น อันนี้ขนมปังฟักทองไม่อ้วน
อันไหนอันนี้เหรอ
ใช่
อ่ะนี่เดียวพอค่ะ ไม่ไหว ไม่ นิดเดียวพอค่ะ ไม่โกรธหรอก แต่ขอบอะ แต่ไม่เป็นขอบอะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ อันนี้เราคืนกันค่ะ
ได้ค่ะเรากินเอง
ขอบคุณมากค่ะ
แต่ขอบก็อร่อยเหรอ
เป็นคนไม่กินขอบขนมปัง
อ๋อ แต่นี่ขอบไหม
<laughs>
เอาไหมชิมไม่ชิม
เอาไปชิมก็ชิม
กินไปเลยนะคะอ้วน
มหากิตา
อยากเขาใช่อยากกิน อยากไปฟัง
ดับบี้เนี่ยเป็นของ
มันบาป
พี่จิตดีนะคะ มามีจิตดีให้มาตอนที่เขากลับมาจาก ญี่ปุ่น
เหมือนกันอ่ะนิสัยคบกันได้
เห็นอย่างนี้คือ มาจากญี่ปุ่นนะ ไม่ธรรมดา พูดไทยได้ไหม ไม่ได้ โอ้ยพี่คิดถึงเหมือนกันค่ะ เสียดายวันนั้นพี่ได้เจอหนูแบบแป๊บเดียว คิดถึงเหมือนกันนะคะ ภาวนาหวังว่าให้เราได้ร่วมงานกันอีก คิดถึงมากๆ อยากได้ร่วมงานกับพีพีแบบ จริงจังสักหนึ่งแมตช์
ห้องนี้คือต้องอยู่ที่ไหน
น่ารักขอบคุณค่ะ พูดภาษาญี่ปุ่นได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม <laughs> คนที่ไหนนี่ Can you speak Thai? ไม่ได้ Can you speak Japanese? ไม่ได้ พูดไทยได้ไหม ไม่ได้ ไม่กินจริง
ไปขโมยเบรกไป
Dobby from my fans. My fan, she go Japanese for travel Disneyland, and then she come back Thailand. Send gift to me, Dobby.
24ปีนี้24ก็บอกว่าน้องก็ผู้หญิงอะไร25อยู่แล้วก็ลงไป
Dobby from
น้องก็ลงบอกว่าปีนี้วันเกิด
Japan.
ตอนที่เราไปกินข้าวเจอนะโมปะเจอกินแล้วมีแบบหลายคนเลย
ใครพูดว่าน่ากลัว บล็อก
ปีแล้วว่า
ใช่
24
อย่ามาพูดกับลูกชายเรานะว่า น่ากลัวไม่ได้
น้องก็จะจำไม่ได้
สงสัยพี่ซันไปเอาน้ำ
ใช่เขาจำไม่ได้เหมือนกัน เรื่องกินโทรศัพท์อ่ะ ก็เลยที่ยังไม่ได้นั่งลงอะไร
ด็อกไม่ได้ดื่มกาแฟหนัก
อันนั้นเราไปกันนี้มีด้วย
สวัสดีก่อน
นั่นก็ชอบดีด
สวัสดี
เขาน้ำจิ้ม
ทูจ้า
พริกน้ำปลามะนาวก็ดีดมัน
ตัวหอมมากนะเขาฉีดน้ำหอมให้
มะนาว พริกแยกมา
ทูจ้า
ส่วนใหญ่
Hi everyone, my name is Jobby. She's my mom. Today she have a work shooting Love Bully.
ไม่อันนี้ของหรือไง
Wait.
ห้ามพูด
<laughs> Love Bully series
กินเลย
Club Friday. I hope you guys
การแสดงคือแบบ
following wait to see movie, no movie, series Love Bully for my mom. Today I'm so happy because I'm go work with my mom. Don't sleep in my home.
คิวมากนี่จะใช้เฟซที่บอก
No, no bored.
เสื้อ เธอซื้อเบิ้ลมาเลย
But now I feel
แล้วก็กระโปรง
sleepy a little bit, guys. Nice to meet you. You can tell me, Jobby, don't forget me na. Love you guys. โอเค ถามว่าพูดได้ไหม พูดได้
โอเค ไปกินข้าว
โอ้ยกินอะไรไม่ถึงงาน
หิวน้ำ
เรากินไม้เลย
นี่แกะได้นะนั้นอ่ะพี่แกแคทก็
หิวน้ำ
น้องมุกมีอีกนะ พอแล้วจ้า พี่อากงนะพี่อากงนะมันยังไม่ได้แกะเลยกินอะไรขี้แต่ขี้แตเลยเหรอ
No, I'm single. Don't have girlfriends.
เอาลูกชิ้นทอดก็เหลือนะ
I'm single. ดับบี้ไม่ใส่กางเกง ในเรื่องก็ไม่ได้ใส่ปะ ไม่ได้ใส่ เขาก็ใส่แค่นี้แหละ ในเรื่องอะ
รักเธอแล้วมันก็อย่างนี้
เก่งก็คืออยู่ตลอด
กินได้ตลอด
วันนี้ถ่ายกี่ซีน
อืมกินก็ กินได้ มันหวานใช่ไหมครับ
8ค่ะ
อืม
8ไม่ได้มองแรงก็เป็น feel นี้ ดับบี้อ่ะ มีนี่ด้วย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ขวัญเหรอ น้องไม่กระพริบตาไม่แปลกถ้ากระพริบก็ไม่อยู่หรอกพูดตรง <laughs> ถ้ากระพริบก็ไม่เอาไว้หรอกดิ Take care of yourself you two guys. ไม่ใช่ตีนกาเขาเรียกว่าอะไรมีตีนกาหรอไม่มีหมายถึงด็อบบี้หรือหมายถึงเรา
อิงฟ้ามาหา
ตีนกา ทำอะไรจ๊ะ
ฮะ อ๋อ อ่ะ122.1 122.1อ๋อน้องชาลอตเป็นสีแดงเหมือนเดิมก่อน
ใครคือเฟย์อะคะ
อีกหนึ่งซีแล้วก็จะเป็นพี่อิงฟ้า
ยิป
หมายถึงว่าในเรื่องเขาเป็นใครอะ
ได้ไหม
ในเรื่องเป็นใครอะ
ยิปใช่ไหม
เป็น
เล่นเป็นเฟ
เปเป็นก็ทำงานอยู่บริษัทของ ไอรีนไง
เป็น อ๋อเป็นเพื่อนเขา
ไม่เป็นคู่ค้ากับไอรีน
เป็นคู่ปรับกัน
เป็นคู่แข่งของไอรีน
ไอรีน
แต่เฟย์เป็นคู่ค้าผม
อ่า
วางแผนกันเพื่อแบบ
วางแผนเพื่อ
จะเอาแบบ
เป็นใหญ่ในบริษัท
แต่ทำร้ายทำร้าย
โอเค โอเค
ทำทุกคนก็จริง
ใช่
แล้ว
อ้าวเมื่อวาน
GRAND อ๋อนี่ไง โชว์โชว์โชว์ GRAND the one and only. Gonna rock, gonna rock this party.
งง งง
Just you wait see. Telling them that I'm for together when the chief up going let me take control the one and only. ร้องมั่วเลย พี่ฟ้า please speak English. What you want me say English?
ไม่แปลก
3/13มีพี่มีตุนป่ะ ไม่มีเหรอ
เย็นเลยค่ะแม่
ฮะ
ก็คือ
ไม่ดียาวๆเลย
เดี๋ยวมีเข้ากับนี้อันนึงไง
เออ
3/13
อืม
3/13เข้ากับใครวะอ๋อเข้ากับสองสาวใช่ป่ะโอเค
ใช่จ้า
น้องคือไนท์เลย
ใช่
สามสี่ไนท์ไง
จมูกสวยฟิลเตอร์ค่ะ แต่งหน้าด้วย
3/13 แม่เปลี่ยนผมเลยดีกว่าแม่พี่แม่มก
จ้า
ขอแม่เป็นผมทรงสวยเลยแม่
รวบไปของหนึ่งเลย
อ๋อเล่นอย่างลูกสาวสองคนเลย
เป็นกำลังใจให้ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวฟ้าก็จะลงไลฟ์และถึงซีน
ลง นะคะ
แล้ว วันนี้ไม่มีอะไรต้องห่วง
แกล้งทำเป็นดู
บทไม่ยากเลย
ตื่นทุกวันเลยง่วงแป๊บเดียว
สั้นๆเมื่อวานได้เจอพี่อ้วน แล้วก็ได้เจอทีมงานครั้งแรกก็เป็นไปได้ด้วยดีนะคะ ก็รู้สึกดีใจได้รับคำชื่นชมได้รับกำลังใจก็ได้ถามแบบถามพี่ก๊อฟผู้กำกับว่าแบบเขาอยากได้อะไรเพิ่มไหม ในตัวละครแบบบุคลิกต่างๆใช้ feel นี้ไหมที่อยากได้อะไรเงี้ยเขาคือนี่เลย เขาบอกแววตาพี่ฟ้ามันเหมือนคนแบกอะไรไว้เยอะมากๆจริงๆก็ น่าจะไม่ใช่ตัวละครละ อย่าบอกนะ อันต่อไปเหรอ
ของพี่ฟ้าของฮะ
เขาเรียกไป
เขาบอกว่าให้มาเดี๋ยวเขาเอามาตรงนี้ให้เลย
ไม่ได้ยินใช่ไหม
ซึ่งจะไปพี่ฟ้ายังเป็นปกติก่อน
เป็นบาร์เทนเดอร์กันค่ะ
โอเคไม่ได้ยินทุกคน ช่างมัน <laughs> เขาให้ไปเล่นสไลเดอร์แล้วใช่ไหม
ใช่
เนี่ยพี่ฟ้าไม่ได้ไปไหนเดี๋ยวเขาเอามาให้ตรงนี้ใช่ไหม
ตรงนี้เหรอ โอ้โห
เดี๋ยวเขาเอามาให้ห้องนี้
โอเคทุกคนไปก่อนนะคะไปซ้อมก่อนบ๊ายบาย ฝากด้วยละกันนะคะกับซีรีส์ Love
Love Bully
Bully นะคะเราจะ on air ในช่วง
มิถุนา
มิถุนายนนะคะทางช่อง
เดือนไพรพอดี
วัน
อืม
อ๋อนี่ของช่องวันเหรอ
ใช่
เอาเหรอเอาช่องวัน31ฝากด้วยละกันนะคะ บ๊ายบายทุกคนฝากด้วย อ๋ออย่าลืมนะคะใครที่อยากจะเอา food support มาอันนี้จบวันนี้ทีเดียวหรือว่าไงคะ
วันนี้ปิดโลแล้ว
วันนี้ปิดโลที่
เฉพาะบ้านนี้
แล้ววันที่ 1ที่ไหนคะวันที่1 ที่ไหน
วันที่หนึ่ง
หนึ่งเลยค่ะวันที่2ดีกว่าที่
นัด
X Studio
S
X Studio
X Studio
X X Studio นะคะใครอยากเอา food support มาให้นะคะฝากติดตามทางอิงฟ้า Official ได้เลยนะคะเขาจะส่ง location ให้ฝากด้วยแล้วกันนะคะไปแล้วบ๊ายบาย
แกซันไปไหน
ไม่รู้หายไปเลย